สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแนะนำในส่วนของเว็บไซต์เก็บเหรียญ Bitcoin ฟรีๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแล้วก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับก็สามารถที่จะหาเหรียญ Bitcoin ได้ฟรีนั่นเองนะครับซึ่งนะครับในส่วนของแพลตฟอร์มนี้นะครับเราต้อง มีกระเป๋าของ Faucet Pay หรือกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่ณตอนนี้นั่นเองนะครับกระเป๋า Faucet Pay เอาไว้ในการรับเหรียญของ Bitcoin นั่นเองนะครับผมนะใครที่ยังไม่มีกระเป๋า Faucet Pay ต้องมีกระเป๋านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะสามารถที่จะหารายได้จากเว็บไซต์ตัวใหม่ที่เรา กำลังจะสร้างรายได้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งลิงก์กระเป๋า Faucet Pay ที่ผมจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแต่จะบอกก่อนนะครับถ้าหากว่าคุณมีกระเป๋า Faucet Pay แล้วยังไม่พอนะคุณต้องมีกระเป๋าของ Bitkub หรือ Binance ด้วยนะครับเอาไว้ในการขายเหรียญ Bitcoin แล้วก็นำเงินที่เราได้รับมาจากการขาย Bitcoin นั้นถอนเข้าบัญชีของธนาคารนั่นเองนะครับผมนะฉะนั้นคุณก็ต้องมีประมาณอย่างน้อย 2 กระเป๋าก็คือกระเป๋า Faucet Pay กับกระเป๋าของ Binance หรือ Bitkub นั่นเองนะครับผมนะมี exchange ไหนก็เอา exchange นั้นได้เลยนะครับโอเคทุกคนนะครับก็ในส่วนของเว็บไซต์ในวันนี้นะครับมีชื่อว่าเว็บไซต์ Hunter Killer นะครับเว็บไซต์นี้สามารถที่จะหาเหรียญตอนนี้นะเป็นรู้สึกว่าสามารถที่จะหาเหรียญแค่ Bitcoin อย่างเดียวนะเป็นเว็บไซต์ใหม่ด้วยเนาะตอนนี้ user ประมาณ 4,000 กว่าแล้วทุกคนนะ 4,000 กว่าแล้วก็ total page นะประมาณ 146 ดอลลาร์เองนะครับมีคนออนไลน์ตอนนี้ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่ตอนนี้อยู่ด้วยกัน 46 ท่านด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้นะในอนาคตอาจจะสามารถที่ถอนเหรียญ Litecoin Tron Solana Dogecoin Tether USDT นะครับแล้วก็ Shiba Pepe นะครับสามารถที่จะหา Bitcoin ได้นะครับทุกๆ 5 นาทีนะแต่ว่าที่จริงคือว่าไม่ใช่เราหา Bitcoin หรอกนะเราหาเหรียญนั่นแหละเราหาคะแนนก่อนแล้วก็นำคะแนนที่เราได้รับมาจากการที่เราหานั้นไปแลกเป็น Bitcoin Litecoin Tron Solana Dogecoin พวกนี้นั่นเองนะครับผมนะ ในส่วนของฟังก์ชันที่เราจะหารายได้นะตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 6 ฟังก์ชันด้วยกันประกอบไปด้วย Faucet นะครับหรือก๊อกน้ำนั่นแหละทุกคนเป็นการรับเหรียญทุกๆ 5 นาทีด้วยกัน แล้วก็ Page to Click หรือ PTC นะครับเรากดปุ๊บแล้วก็มันจะพาไปที่หน้าเว็บไซต์ที่ เขาเชื่อมต่อไว้ก็คือเป็นเว็บไซต์ partner ของ Hunter Killer นั่นเองนะครับผมนะต่อมาคือ Short Link นะเป็นการแก้ captcha นะเป็นการแก้ captcha นะครับตรงนี้นะแล้วก็ Offer Wall นะเป็นงานอย่างเช่นเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจพวกนี้นะครับผมนะเป็นต้นเนาะแล้วก็ Challenge นั่นก็คือภารกิจนะครับของเรานะเป็น Challenge ให้เราทำด้วยทำให้เรานั้นรู้สึกนะอยากเล่นอยากอยู่ในส่วนของเบราว์เซอร์หรือเว็บไซต์นี้ต่อไป เพราะว่าถ้าเราไม่มี Challenge เราก็จะไม่เกิดความกระตือรือร้นที่เราจะที่ pay to see pay to click นะ pay to click นะหรือไม่ก็ faucet ไม่ก็ short link งานเช่น challenge ให้เรานั้นทำการ Pay to click ประมาณวันละ 10 pay to click เราก็ต้อง กดนะมันเป็นการสร้างวินัยในตัวเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาคือ daily bonus นะครับก็คือเป็นการทำการรับโบนัสรายวันนั่นเองนะครับ ส่วน method นะ payment method ก็คือช่องทางการชำระเงิน อย่างที่ผมบอกนะ เราต้องมีบัญชีของ Faucet Pay นี่แหละทุกคนนะ นี่คือ Faucet Pay ที่เราจะเอาไว้ในการรับเหรียญ Bitcoin นะครับ ส่วนใครมี C Wallet ก็สามารถที่จะทำได้นะ ไม่ต้องมี Faucet Pay ก็ได้ มี C Wallet ก็ได้ มี Coinbase ก็ได้ มี Payeer ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถถอนได้เข้าบัญชีโดยตรงของBitkub Binance นะครับตรงนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการสมัครสมาชิกกันนะครับ มาที่คำว่า register ตรงนี้หรือกดปุ่มตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้น รอสักครู่นึงตรงนี้นะมันมีให้เราทำการกรอกเพื่อลงทะเบียนอยู่ด้วยกัน 1 อีเมล 2 username 3 password 4 password อีกครั้งหนึ่งนะ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมไว้อย่างด่วนๆเลยก็คืออีเมลนะครับ ต้องเป็นอีเมลที่สามารถใช้งานได้จริงเนาะ ใครที่ติดตามช่อง ANC Studio นะครับ ถ้าหากว่าหาเงินกับช่องนี้ที่ผ่านมาแล้วนะ คุณก็น่าจะมี Gmail อยู่แล้วนั่นเองนะ เพราะว่าผมนั้นเน้นย้ำว่าทุกแอป หรือไม่ก็ทุกเว็บไซต์เราต้องมี Gmail ในการสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ username อันนี้ตั้งได้เลยนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ เป็นตัวติดกันเลยนะครับผมนะ ต่อมาคือ password นะ password ตรงนี้นะครับผมนะเราต้องสร้างโดยที่ว่าอย่าให้ใครรู้เด็ดขาดเนาะ แล้วก็อันนี้คือเหมือนกันเลยนะ password เหมือนกันเลยนะ ตั้งให้เหมือนกัน แล้วก็แก้ captcha ให้เราเลือกเป็น recaptcha เวอร์ชัน2 นะ เวอร์ชัน2 นะครับ แล้วก็กด I am not a robot เราไม่ใช่หุ่นยนต์ จากนั้นกด register ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ระบบจะทำการส่งลิงก์ยืนยันบัญชีไปที่อีเมลที่เรากรอกไว้ เราก็กดลิงก์นั้นได้เลยนะ มันก็จะพาไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็หน้าของบัญชี dashboard นะครับผมนะ นี่คือเมนูการล็อกอินนะครับ ใส่อีเมลที่เราสมัครไว้ ใส่ password แล้วก็ recaptcha ของเวอร์ชัน2 เหมือนเดิมเลย แล้วก็กดล็อกอินนะครับ เมื่อเรากดล็อกอินปั๊บมันก็จะพามาที่หน้า dashboard ตรงนี้ทุกคนนะ ซึ่งตรงนี้นะครับผมนะเราก็สามารถที่จะมาศึกษาได้ตรงนี้ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะในส่วนหน้าแรกนะครับ มาดูกันว่าโอ้โหมีอะไรมากมายข้อความเต็มไปหมดแล้วก็สี่เหลี่ยมก็เต็มไปหมดใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะหนึ่งเลยคือ balance ทุกคนนะกล่องสี่เหลี่ยมนี้คือ balance คือคะแนนที่เรามีอยู่นะครับณตอนนี้2 daily bonus ก็คือเป็นปุ่มเอาไว้รับโบนัสในวันกดเลยนะครับผมก็กดแล้วเราก็รับไปแล้วอยู่ด้วยกัน 50 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับต่อมาคือ energy นะก็คือเป็นพลังงานเนาะพลังงานนี้เอาไว้ในการเล่นเกมอะไรสักอย่างเนาะมันจะมีแหละนะในส่วนที่ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันเนาะ4 deposit balance เราสามารถเติมเหรียญได้เนาะเราสามารถเติมเงินได้ แต่เราเป็นสายหาเงินฟรีเราต้องการหาไม่ใช่ต้องการเติมใช่ไหมฉะนั้นก็เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ฟังก์ชันนี้นั่นเองนะแต่ว่าถ้าใครมีในส่วนของ เว็บไซต์ของตัวเองอยากโปรโมทเว็บไซต์ก็มาที่ตรงนี้ได้นะครับผมมา deposit ได้ตรงนี้นะครับ ต่อมาคือเป็น earning area พื้นที่ในการ สร้างรายได้นะครับ ก็จะมี Short Link PTC View ก็คือเป็นในส่วนของหมุน spin นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนั้น Energy น่าจะใช้กับ View นะ แล้วก็ Faucet นะครับตรงนี้เป็นการรับทุกๆ 5 นาทีนะครับ ส่วนข้างบนนี้ก็ส่วนตรงนี้นะฮะด้านขวามือคือ Your Progress ก็คือเป็นในส่วนของเรามาดูว่าตอนนี้เราอยู่ในส่วนของระดับไหนบ้าง ก็คือเลเวลที่เท่าไหร่แล้วเนาะ มีการเชิญเพื่อนไปกี่คนแล้วตรงนี้นะครับผมนะ เราก็มาดูได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่คือ transfer to deposit ก็คือในส่วนของการเขาเรียกว่าอะไรอะ transaction ของการเติมเงินนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับเรามาดูงานเลยทุกคนนะก็ มาที่ earning ก็ได้นะก็คือ earner นะมันเขียน earner เนาะตรงนี้ก็จะมี short link นะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของงานต่อมาคือเป็นในส่วนของ PTC นะครับหรือการเยี่ยมชมเว็บไซต์แล้วก็ task ก็คือเป็นในส่วนของ offer wall เนาะคืออย่างเช่นในส่วนของการไปทำแบบสอบถามนะแล้วก็อันนี้คือภารกิจนะครับผมนะก็มาที่งาน short link ก่อนเลยเนาะงาน short link นะครับกดเข้าไปนะครับมันก็จะมีงานตอนนี้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 งานด้วยกันเนาะ8 งานนะแต่ 8 งานใหญ่แต่ว่ามันมีงานย่อยอีกทุกคนนะเหมือนงานนี้มันก็มีทั้งหมด 10 งานด้วยกันนะรวมเป็นทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 44 งานที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ 44 งานก็คะแนนเท่ากับอยู่ที่ 4,400 คะแนน ซึ่งเว็บไซต์หรือเบราว์เซอร์นี้สามารถถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 คะแนนนะครับผมเป็นการถอนในส่วนของเหรียญของ Bitcoin นะครับตอนนี้ยังไม่มีเหรียญอื่นที่ support นะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับ อันนี้เขาเขียนไว้ขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่minimum นั่นก็คืออยู่ที่ 1,000 coin ด้วยกันนะครับผมนะก็ต้องไปหากันต่อไปนะครับมาที่งาน short link ใหม่นะครับ ก็งาน short link นะครับก็คือถ้าเราสามารถทำได้กดเคลมไป มันก็จะพาไปที่หน้าทำ short link นะครับ เราจะได้ประมาณ 100 คะแนนกับอีก 10 Energy ตรงนี้ของงานนี้เนาะเรามาดูงานไหนได้เท่าไหร่ก็ดูตรงนี้เลยนะ earn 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 นะครับ แต่ว่าผมขอทำใน2 PTC ดีกว่าเนาะ เพราะว่า Short Link มันใช้เวลานานพอสมควรนะครับ Short Link นะครับ มันก็อาจจะทำผ่านแล้วก็ไม่ผ่านก็เป็นไปได้ ส่วน PTC คืองานง่ายมาก แค่เรากดแล้วก็รอให้เวลามันนับถอยหลังนะครับ อย่างเช่นงานนี้มันมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 3 งานเนาะ รวมเป็นทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 70 คะแนนด้วยกันนะครับ งานนี้ใช้เวลา 10 นะ10 วินาที 10 วินาทีนะจะได้ 30 coin งานนี้ใช้เวลา 5 วินาทีจะได้ 20 coin งานนี้ใช้เวลา 5 วินาทีจะได้ 20 coin เช่นเดียวกัน กดเลยนะ กดคำว่า go นะ แล้วก็จากนั้นก็มันก็จะพาไปที่หน้าของเว็บไซต์ที่partner ของเขาลงไว้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น Game of Thrones นะ น่าจะเป็นเกมแหละไม่ใช่หนังทุกคนนะ อันนี้คือเป็นหนังนะ แต่ว่าในส่วนเว็บไซต์ที่เราดูอยู่คือมันเป็นเกมนะ แล้วก็แก้ captcha เมื่อเวลาถึงนะ แล้วก็ verify ไปเลยนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ นี่ทุกคนนะ good job นะ ได้มาอยู่ที่ 30 coin ด้วยกัน กดโอเคไปเลย ทำงานต่อไปได้เลยนะครับรอประมาณ ซึ่งผมมองว่านะเว็บไซต์นี้ก็ค่อนข้างที่อาจจะต้องใช้เวลาในการสะสมเหรียญพอสมควร ถ้าหากว่าเราไม่ได้เชิญเพื่อนเนาะถ้าเราทำคนเดียวก็อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราขยันไปทำงานอื่นๆที่เขาให้คะแนนเยอะนะครับ ก็อาจจะทำแค่วันเดียวก็สามารถถอนได้นะครับวันนี้เนาะ เราสามารถเลือกเลยว่าเราจะทำงานไหนได้บ้างเนาะ มันมีหลายงานอยู่ให้กับเรานะครับ โอเค งาน PTC ตอนนี้ผมก็ทำสำเร็จแล้วนะ หมดแล้วทุกคนนะ ก็งานต่อมาก็คือเป็นงานในส่วนของ Task นะ งาน Task หรือการทำแบบสำรวจตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีเนาะ แล้วก็อันนี้คือภารกิจนะครับ ภารกิจเนาะ ก็ PTC เมื่อกี้ทำไปแล้ว 3 เนาะเหลืออีก 2 ก็จะทำภารกิจสำเร็จได้มาอยู่ที่ 50 coin ด้วยกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็10 นะครับ ก็คือเป็นการ view ad นะ แล้วก็อันนี้คือ complete short link นะครับ แล้วก็อันนี้คือfaucet นะงาน faucet ผมยังไม่ได้ทำใช่ไหม เดี๋ยวเราไปทำงาน faucet ด้วยนะ อันนี้คือเกมเนาะ faucet อยู่ตรงนี้นะ เมนูที่ 2 นะครับ กดเข้าไปแล้วก็นี่ทุกคนนะ ทุกๆ 5 นาทีด้วยกันจะได้อยู่ที่ 50 coin แล้วก็อันนี้คือจำกัดอยู่ที่ 100/100 นะ ซึ่งงาน faucet นี้นะ ถ้าหากว่าเราทำจริง ๆ จังๆ นะ ผมได้ 1 ชั่วโมงสามารถที่จะทำได้อยู่ที่5คูณ15กว่าทั้งหมดได้อยู่ที่ 12 ครั้งนะ 12 ครั้งก็คือ 50 นะ ไปคูณด้วย 12 ก็ได้ประมาณ 600 คะแนนนะครับ ก็แสดงว่าเราทำแค่วันเดียวสามารถถอนได้ทุกคนนะ เออ ผมลืมไปว่ามีงาน faucet ด้วยเนาะ เราทำแค่วันเดียวสามารถถอนได้นะครับ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวก็ทำงาน faucet เลยตรงนี้ก็ 3 นะ ก็แก้ captcha เลย 3 ก็คือ1บวก2เป็น 3 นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ 9 ใช่ไหม3บวก6นี่ทุกคนแล้วก็แก้ captcha ไปนะครับ นี่นะ ได้มาอยู่ที่50 คะแนนด้วยกันนะครับ ตรงนี้แล้วก็รอประมาณ 5 นาทีก็มาทำได้ต่อนะครับตรงนี้เนาะเราก็ไปกลับหน้าหลักถ้าเราไม่อยากทำงานอื่นนะ ถ้าเราอยากทำงานอื่นต่อคือไปที่ Offer Wall ก็ได้ เป็นในส่วนของการทำ CPX Research ก็คือเป็นการทำในส่วนของแบบสอบถามนะครับตรงนี้แต่ว่าเหมือนว่า money will be credit to you within 7 days นะ you can track the transaction history ก็คือว่าเมื่อเราทำสำเร็จนะครับในส่วนของ money หรือเงินนะที่เขาบอกว่าเป็นเงินเนาะตรงนี้นะจะเข้าในส่วนของเครดิตของคุณภายในระยะเวลา 7 วันด้วยกันตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าผมแปลไม่ผิดนะเงินจะเข้าบัญชีคุณภายใน 7 วันด้วยกันนะครับ ตรงนี้เนาะก็ตามนี้เลยเราสามารถดูที่ประวัติได้ตรงนี้นะครับก็ใครที่เป็นสายแบบสอบถามมาเลยตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะต่อมาสาย referral หรือการทำ affiliate หรือการแนะนำเว็บไซต์ตรงนี้เลยเนาะมาทำการกดตรงนี้แล้วก็เอาที่เป็นจุดเห็นไหมมันจะมีจุดข้างหลังหนึ่งตัว เอาจุดออกนะ แล้วก็ไปทำการแนะนำได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ เราจะได้ประมาณ 20%นะจากการที่เราแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะอยากลองเล่น เออลืมบอกเลยการถอนเงินก็คือตรงนี้นะ เมนูการถอนเงินนะ เมนูอีกอันหนึง ก็ต้องหาเหรียญให้ได้ 1,000 เหรียญก็มาถอนเงินได้ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 514 เหรียญเท่ากับอยู่ที่ 14 ซาโตชิด้วยกันนะครับ ถ้าหากว่า 1,000 เหรียญนะครับเท่ากับประมาณ 27 ซาโตชินะถ้า 10,000 เหรียญก็ 265 ถ้า 100,000 เหรียญก็ประมาณ 2,653 แสดงว่า 100,000 ซาโตชินะประมาณ 30 กว่าบาททุกคนนะ อันนี้คือประมาณ 30 กว่าบาทเนาะ เราเอา wallet address ของFaucetPay มาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด recaptcha ไปแล้วก็กด withdraw ได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ อันนี้คือการหาเงินนะครับจากเว็บไซต์ใหม่นะครับของเราเนาะ ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากลองเล่นผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเว็บไซต์นี้ไม่ สงสัยเรื่องอะไร หรือไม่เข้าใจด้านไหนที่ผมอธิบายเมื่อกี้สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือใครที่อยากเพิ่มเติมอะไรสามารถเพิ่มเติมได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นเดียวกันเนาะ เรากำลังสร้างชุมชนนะหรือไม่ก็ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรชุมชนเหรอเนาะคือของคนที่ชอบหรือ ชื่นชอบแล้วก็สนใจในส่วนการหาเหรียญคริปโตเนาะตอนนี้เราก็กำลังสร้างอยู่เนาะพยายามรวบรวมหลายๆคนนะมาอยู่ในที่เดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสร้างเป็นกลุ่มด้วยเนาะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับแนะนำนะเป็นกลุ่มทั้ง LINE แล้วก็กลุ่มเฟซนะเอาไว้เข้าไปอยู่ร่วมกันแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับการหาเหรียญฟรีพวกนี้นะครับจากคริปโตเคอเรนซีนั่นแหละทุกคนนะเพราะว่าผมคิดว่านะเมื่อวานนะครับผมนะคือ เจ้าของ Binance ไม่ใช่ดิ CEO ของ Binance นะครับก็ลาออกแล้วนะครับผมนะก็มันก็อาจจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่าตรงนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะก็เลย ถ้าหากว่า ราคาเหรียญนะครับมันมีผลกระทบคือราคาเหรียญของ Binance ตอนนี้คือมันร่วงลงมาอยู่นะก็เหมาะกับการที่เรานั้นไปเก็บเหรียญ Binance ตอนนี้อยู่ แล้วก็ถ้าหากว่าในวันหนึ่งนะ ทาง Exchange ของ Binance นะผมได้ทำผลงานดีราคาเหรียญก็อาจ จะเพิ่มขึ้น ตอนนั้นเราก็อาจจะขายเหรียญตอนนั้นเลยก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้นะผมยังไม่ได้ถอนเหรียญนะเดี๋ยววิดีโอถัดไปนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปในส่วนของการวิธีการสอนการถอนนะครับผมนะว่ามีวิธีการทำยังไงอยากทำยังไงบ้าง ก็จะสอนแบบ step นะครับผมนะแบบจับมือเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ